ครับผม อันนี้ก็เป็นที่ดินแปลงประมาณ 6 ไร่กว่าเนาะ 6 ไร่กว่านี้ก็เป็นทุ่งนาขั้นบันไดนะครับผมก็อยู่ละแวกใกล้ๆเคียงกับชุมชนเนาะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการพื้นที่ทำเกษตรนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ราคาไร่ละ 600,000 บาทเหมือนกันครับผมมีทั้งหมดอยู่ 6 ไร่นะ อันนี้จะไม่เป็นเนินเขานะครับ อยู่ใกล้ๆกับชุมชนมีแหล่งน้ำ ประปาไฟฟ้ามีครบหมดนะครับผมตรงนี้เนาะเป็นโฉนดนะครับผม6 ไร่กว่านิดๆนี่แหละครับ มันเหมาะแปลงนี้จะติดลำธารอยู่เนาะมีลำธารอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะอยู่ไกลไปนิดหนึ่งเนาะ มีลำธาร เป็นลำธารแล้วเป็นทุ่งนาแบบเก่าอย่างเงี้ยนะเป็นทุ่งนาอันนี้ก็เป็นเขตนะครับผม เป็นเขตทางเนาะ เขตทางหรือว่าลำเหมืองอันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเนี่ย ทางสาธารณะที่พี่ๆ หลายๆท่านที่ว่าชื่นชอบเนาะ นะครับผม กับบรรยากาศแบบชายทุ่ง ใครชื่นชอบก็โอเคนะครับผมที่ดินแปลงนี้มันจะเป็นมีลำเหมืองมีลำธารมีน้ำอย่างเงี้ย มันเหมาะกับคนที่ว่าจะอยู่แบบชีวิตแบบบั้นปลายอย่างเงี้ยของชีวิตอย่างเงี้ยเนาะอยู่แบบเงียบๆอยู่บนเขาอย่างเงี้ยนะอันนี้ทุ่งนาก็จริงแต่ว่าอยู่บนเขานะครับส่วนมากนาแถวนี้ก็จะมีเป็นแปลงเล็กๆแล้วน้อยๆเนาะไม่ใช่แปลงใหญ่มากมายเท่าไหร่นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะเอามาพักผ่อนอย่างเงี้ยเนาะ เอามาทำธุรกิจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคฝากด้วยนะครับที่ดินกับที่ดินแปลง6ไร่เนาะราคาไร่ละ600,000ที่ดินก็ตั้งอยู่ที่ บ้านโป่งกุ่มครับตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างจาก ตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสัก30 กิโลครับผมอยู่ห่างจากน้ำพุร้อน อยู่ห่างจากน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดประมาณสัก5 โลนี่แหละครับ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ออนประมาณสัก10 กิโล อยู่ห่างจาก อะไรนะหมู่บ้านแม่กำปอง ประมาณสัก7-8 โลนี่แหละครับผม โอเคนะครับใครที่ว่าชื่นชอบ ใน เขาเรียกว่าที่ดินเนาะ ที่ดินการทำการเกษตรอย่างเงี้ยหรืออยู่อาศัยได้เหมาะกับคนที่ว่าทำซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ที่ดินแถวเนี้ยราคาตอนนี้ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างจะขึ้นสูงมาก ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะยุคก่อนๆราคาค่อนข้างจะถูกครับแต่ว่าตอนนี้ราคาโอ้โหแพงแพงมากเลยครับผมแทบจะจับต้องแทบจะไม่ได้เลยครับตอนนี้ที่ใกล้ๆกับน้ำพุร้อนไร่หนึ่งต้อง2-3 ล้านอย่างเงี้ยครับผมแถวเมืองแถวออกนอกออกจากนี้ไปประมาณสักกิโลกว่านะ ไร่หนึ่งประมาณล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยครับผม พี่ๆคนไหน ชื่นชอบก็ ลองมาเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 หรือจะติดตามผมในช่องของ Facebook ก็ได้เนาะ Facebook ก็ชื่อจิระเดชใจกานะ ใน YouTube ผมก็ชื่อจิระเดชใจกานั่นแหละครับ หรือว่าติดตามในเพจได้นะเพจทำไผ่เพจขายที่ดินเชียงใหม่นี่แหละครับผม โอเคนะครับขอขอบพระคุณครับ